ครับ แลงนี้ก็ ว่าสิมาป่นปลาข่อ ปลาที่ตายแล้วล่ะครับ ปลาย่างครับ หอมๆ ครับพี่น้อง แล้วก็มีบักพริกหยวกครับ ขางไฟครับ หัวหอมครับ ขางไฟจี่ครับ ก็มีหม้อครับ กลางน้ำร้อนครับ นี่ครับ มากินนำกันเด้อครับ ลวกผักครับ เดี๋ยวหม้อลงข้างไฟครับพี่น้อง ไฟฮ้อนๆ ครับ นี่ครับ ก็ให้มันเดือดก่อนเนาะครับเนาะ ยังสิเอาปลาลงครับ ครับพี่น้อง น้ำเดือดได้ที่แล้วก็สิเอาปลาลงครับ ครับ เอาปลาไปลงหม้อเนาะครับเนาะ น้ำเดือด โอ้ คราวเดียวก็ได้กินครับ เดี๋ยวปลาลงแล้วครับ ตัวหนึ่งก็ครึ่ง พี่น้อง ครับ ฝาปิดไว้ครับ โอ้ แซ่บๆ ลวกผักกาดซ้อมครับ นี่ครับ ผักกาดซ้อม กำละ 10 บาท กำใหญ่ครับน้อง โอ้ย คักขนาด เขียวๆ สดๆ อยู่ครับ นั่นครับ โอ้ย น่ากินครับ ลวกกับผักกับป่นมื้อแลงครับ พอปลาสุกแล้วสิเอาน้ำปลาแดกลงครับ โอ้ย ปลาแดกหอมครับ ครับ แล้วนะครับ เอาปลาแดกลงหม้อแล้วครับพี่น้อง 2 นาทีครับ หอมปลาแดก โอ้ย โอ้ หอมปลาแดกครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ครับ ปลาแดกก็ลงหม้อแล้วนะครับ ครับ ปลาก็สุกแล้ว วันนี้ก็สิเอาพริกครับ ขางไฟครับพี่น้อง พี่น้องเห็นไหม พริกขางไฟก่อนครับ พริกหัวหอมครับ พริกก็สุกพอดีครับ เดี๋ยวสิเอาผักมาลวกครับ วันผักกาดซ้อมครับ เอาหม้อมาข้างก่อนครับ สิเอาหม้อข้างน้ำร้อนลวกผักครับ เนาะ โอ้ย ไฟก็กำลังฮ้อนพี่น้องเอ้ย ซ้ำไฟฮ้อนครับ ตำบักพริกไว้ก่อนพี่น้อง พริกหยวก บักพริกเขียวครับ ตำป่นปลาไว้ก่อนครับ ซ้ำไฟฮ้อนสิได้เอาผักลงครับ ป่นปลาย่าง ปลาข่อครับ ป่นปลากับลวกผักกาดซอง ตำบักพริกแหลกแล้วครับ ครับพี่น้อง วันนี้ก็สิมาเอาปลาครับ เอาปลามา เอาปลามาป่นครับพี่น้อง เอาปลามาป่นครับ โอ้ย ปลาฮ้อนๆ ครับพี่น้องครับ ฮ้อน ปลาฮ้อนๆ ครับ ฮ้อนมือ ฮ้อนมือ เบิ่งไฟก่อนครับ ไฟยังบ่ทันเดือดครับ ปลายังอยู่ ยังท้องอยู่ครับ ฮ้อนอยู่ ปลาย่าง ป่นปลาย่างกับลวกผัก มีกะเดากับแฮงแซ่บครับ โอ้ย หอมดีครับ พี่น้อง ฮ้อน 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 โอ้ ปลาค่อครับ ปลาย่าง ป่นมันหอม หอมปลาย่างครับ หอมกลิ่นควัน อบควันนี่ครับ ฮ้อนครับ ฮ้อน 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 ครับ ครับ บัดนี้ก็สิเอาปลาลงครับ ปลาย่างหอมๆ ปลาค่อหอมป่น กินบ้านเฮานี่แหละครับ บ้านๆ นี่ล่ะ นี่กินก็กินจังซี่ล่ะ ได้ ตำครับ มันเดือดนะ ครับ ถ้าเบิ่งตอนปรุงแล้วเนาะครับเนาะ ครับ ปลาลงครับ ไฟหม้อไฟฮ้อนครับ ตักลงครับ เดี๋ยวฝาปิดก่อน สิมาป่นปลาต่อครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็สิมาป่นปลา ปรุงก่อนครับ อันนี้พี่น้อง ปรุงใส่ผงนัวครับ ผงนัว 1 ช้อนโต๊ะครับ ครับ ต้มน้ำปลาแดกแล้วหั่นก็เอาน้ำปลาแดกใส่จักหน่อยครับ ปลาแดก หอมครับ ใส่จักหน่อยครับ ครับ น้ำต้มน้ำร้อนมาใส่ครับพี่น้อง เนื้อ น้ำร้อนใส่ก่อน หอมปลาย่างโอ้ยมันหอมคักหอมแน่พี่น้องเอ้ยว่า ต้องใส่ผักชีหอมนำก่อนครับ จั่งสิหอมครับ ผักชีหอมครับ ผักชีหอมใส่ก่อน ครับพี่น้อง ป่นปลาย่างหอม โอ้ย ครับ ป่นปลาย่าง ชิม ลืมใส่น้ำปลาครับ น้ำปลาใส่ก่อน ครับ น้ำปลา แซ่บแล้วครับเนาะ ก็ใส่ถ้วยครับ ก็ผักสุกกินครับอย่างเดียวครับ ครับพี่น้อง สุกแล้วโอ้ยเป็นได้กินครับ มาเด้อมากินแลงนำกันมื้อนี้ครับ กะลวกผัก ปลาย่าง หอม หอมหอมแซ่บๆครับ มาครับมาแลงนี่ละกินนำกันผักทางนี้ก่อนมันครับ โอ้กำลังเดือดกำลังสุกได้ทีครับ ใกล้แล้วครับใกล้เปียแล้วถึงเปียพอมังๆยังมากินเนาะครับเนาะครับผักสุกพอดีที่ไปในเบิ่งก่อนครับโอ้สุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยว หาหน้าตาก่อนครับ ตักออกมาก่อนผักเดือดโอ้สุก พอดีเลยครับนี่สุกหลายพอดีครับ สุกแล้วครับพี่น้องครับ ใส่ทีเลยครับครับผักฮ้อนๆ ป่นแซ่บๆครับหอมปลาย่างครับพี่น้อง มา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 กินนำกันเด้อครับ พี่น้องแล้วแล้ววันนี้ป่นครับกับลวกผักครับ ป่นปลา ป่นปลาย่างแซ่บๆหอมๆพี่น้องมาเด้อบัดนะครับบัดมา มากินนำกันครับเนี่ย บักแข้งขมครับโอ้ เคยกินบ่พี่น้องบักแข้งขมกับป่นขมๆแซ่บๆครับมาพี่น้องมากินข้าวกับป่นปลาย่างครับข้าวฮ้อนๆครับ มา ปลาย่างครับ ป่นครับ
ใช่เขาโทรมานี่แล้วพี่เอ้ยเดี๋ยวเขาฟ้องอีก
ลวกผัก
เขายื่นมาอีกซวยเลย
มากินนำกันเด้อครับนี่ลวกผัก
เมื่อวานแล้วเนี่ย
ครับ นี่บักแข้งขมพี่น้อง
พี่จะเสียประกัน
แข้งขมก็มีครับ มาครับ มากินนำกัน แซ่บๆ ครับ เอาครับ ครับ ครับ มากินข้าวนำกันเด้อ ครับ บุญแม่นาคมากินครับ
กินข้าวกัน
นั่น นั่น กินข้าวก่อนพันนะ
มา มาโอ้ย
ครับ มีป่น
มาแซ่บอยู่เนาะ
ป่นครับ ยายนางมากินข้าวนำซุมื้อซุมื้อแล้วครับ จังซี่ล่ะ
แซ่บ
ครับ มีผู้เฒ่ามากินข้าวนำพี่น้อง
ป่นปลาแซ่บเขาพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
ครับ มากินเด้อครับ
มันแซ่บหลาย
มากินข้าวนำกันครับ
ป่น ป่นปลาครับผม
กินเบียร์แก้วหนึ่งมัน มาครับ มากินข้าวป่นแซ่บๆ เหมือนกันครับ
กินหลายบ่ได้ เขากินเบียร์นี่ผู้เฒ่า
เอิ้นยายม่วนมาทำไมครับ
แต่ม่วนแล้วไปสู่มี
ติ โอ้ มาพี่น้องมา
ป่น พี่น้องมากินข้าวนำกัน
ลวกผักกาดซ้อม
นี่แม่บอกแค่
กินตามบ้านเฮาล่ะครับ
แกงข้อเด่น
ข้าวตึงเรื่องใส่รถ
ผู้ใดตายเพิ่น
นะ ผู้ใดตายล่ะ แข้งขม
แข้งขมเหมือนแข้งข้าว
อะไรนะ มะเขือ
มะเขือขม
มะเขือพวง
มะเขือพวง แซ่บข้อ
แข้งขม เนี่ย ยาดี พี่น้องมา
นี่น่ะ ได้แล้ว กินข้าวแซ่บ
กินพ่อกินข้าวแซ่บ
ไม่ได้กินเบียร์มันกินข้าวว่าแซ่บ
ขาดบ่ได้ดอก คือก่อนสิกินข้าวก็คือ ต้องกิน
ต้องกินเบียร์
ของท้องนิดหน่อย
บอกยัง
น้ำสมพัก ครับ มาเด้อ มา มา มา
ครับ แล้วเขาบอกว่าคนเป็นเยอะ
คลิปนี้ก็ขอฝากหน่อยเด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแน่ครับ ช่องอีสานม่วนซื่นแชนแนลครับ ครับ
ปากเดียวเลย คืออีนั่นล่ะอีเนี่ย
พอปลาสุกแล้วสิเอาน้ำปลาแดกลงครับ โอ้ย ปลาแดกหอมครับ ครับ เบิ่งนะครับ เดี๋ยวปลาแดกลงหม้อแล้วพี่น้อง 2 นาทีครับ หอมปลาแดก โอ้ย โอ้ หอมปลาแดกครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ครับ ปลาแดกก็ลงหม้อแล้วนะครับ ครับ